รับเติมรูบี้ราคาถูกนะครับผมแพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะแพ็คการ์ดแพ็คพาร์ทหรือจะเป็นแพ็คใหญ่ก็เพียงเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผมก็ติดต่อไปที่เพจ LUNG YUT CHANNEL ได้เลยนะครับผมหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมเอ่อ Linerangers นะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวริโป้นะเป็นเรียกว่าเทพเจ้าแห่งสงครามเลยก็ว่าได้นะเขาเรียกว่าเทพเจ้านะแต่จริงๆแล้วผมก็นึกว่าริโป้เป็นเทพเจ้านะเออแต่มันก็ไม่ใช่เทพเจ้านะเออมันเป็นมนุษย์นะครับผมสำหรับริโป้นะริโป้บุรุษผู้แกร่งสุดในจีนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับริโป้นะครับผมริโป้นะครับผมมีเอ่อตีกายอยู่ประมาณล้านสองนะทุกคนแล้วก็พลังชีวิต สิบสองจุดเจ็ด ล้านนะครับผมเดิมๆ สิบสองจุดเจ็ด ล้านเลยนะครับผมสำหรับริโป้นะก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะมีความเร็วในการโจมตีนะเป็น Ranger ที่เดินไม่เร็วเท่าไหร่นะครับผมก็ใส่เกียร์ เป็นปลอกแขนของ ดี เอ็น เอ เข้ามาก็มีเพิ่มความเร็วเข้ามาด้วยนะจุดยืนห้าสิบนะเป็น Ranger สายพลังแทงใกล้ใกล้จัดๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าลิโป้นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ ค่าของมันค่า status ของมันนะสำหรับเจ้าลิโป้นะมีใช้ skill มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดิมๆด้วยนะครับผมแล้วก็มี cooldown หกจุดห้า นะครับผมสำหรับ hyper นะโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill หนึ่งนะ skill หนึ่งก็ cooldown สิบสอง วิกว้างเอ่อสองร้อยแปดสิบ จุด โอ้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่เลยนะก็ skill หนึ่งกว้างสองร้อยแปดสิบ จุดนะฮะก็เป็น skill เขมือบฟ้านะขี่ม้าเช็คเทาแล้วพุ่งออกไปพร้อมโจมตี damage ยี่สิบสี่ เท่านะแล้วก็ลดต้านทักษะในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอัตราการใช้ทักษะด้วยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเจ้าลิโป้นะก็ใน patch นี้มันมีเกียร์เกียร์คิมูจุคิมิจิอะไรนั่นนะครับผมที่มัน โอ้โหเป็นเกียร์ที่โกงจัดๆเลยนะผมขอเรียกว่าดาบน้ำก็แล้วกันนะก็ไม่คือ Ranger ตัวไหนก็ช่างนะถ้าเกิดใส่เกียร์ดาบเข้าไปแล้วก็ถือว่าโอ้โหเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปดูนิดนึงผม ผมไปดูเกียร์ดาบสักนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวนะผมใส่ดาบไว้กับตัวอะไรนี่เจดครับผมนี่ครับเกียร์ชิ้นนี้นะดาบคิคุจูมอนจินะดาบจูมอนจินะมันมีค่าที่แบบว่าอัตราโจมตีทักษะแน่นอนก็ถ้าเกิดตัวละครตัวไหนใส่ดาบนี้เข้าไปก็ถือว่าโหดและโกง มากๆเลยทีเดียวนะครับผมท่านผู้ชมครับ เอาละครับเราเข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะครับผมไปไกลซะเหลือเกินนะครับผมก็ skill หนึ่งก็อย่างที่บอกนะลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรู สามสิบ วินะเออ skill นี้ cooldown สิบสอง วิ ส่วนมา skill สองนะพรพิทักษ์แห่งวันคีรีนะครับผมเป็น skill buff นะเป็น skill buff ก็ค่อนข้างออกทีทีเดียวนะครับผมสำหรับ skill สอง ออกบ่อยมากแต่ skill หนึ่งไม่ค่อยออกนะผมก็งงเหมือนกันนะสำหรับการทดสอบเบื้องต้นนะเดี๋ยวพาไปดูใน stage หลักนะครับพรพิทักษ์แห่งวันคีรีนะครับผมก็อัญเชิญแลนกริสนะครับผมวันคีรีซึ่งมีนามว่าผู้ทำลายโลกนะครับก็จะมี skill ที่เหมือนกับว่าเป็น skill รูปร่างของตัววันคีรีนี้ออกมานะแต่มันไม่ได้ไป ไปในสนามไปใน map นะครับผมมันเหมือนเป็น skill รูปร่างเฉยๆนะก็ skill นี้เพิ่มหลบหลีกนะเพิ่มป้องกันทางกายภาพและพลังเวทนะครับผมในพื้นที่ สี่หมื่นห้าพัน หน่วยนะเจ็ดวินาทีเจ็ดวินาทีนะครับผมก็ skill สอง cooldown เก้าวินะท่านผู้ชม cooldown เก้าวิแล้วก็กว้างสามร้อยยี่สิบจุดนะเอ่อสมัยนี้ตัว Ranger ใหม่ออกมาเนี่ยไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะสำหรับ skill นะสงสัยถ้าเกิด skill กว้างไปมันก็จะโกงไปนะครับผมท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองใน stage หลักกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้าลิโป้นะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราเข้ามาในด่านกันหน่อยแล้วกันเรามาดู skill ของเจ้าลิโป้กันหน่อยกันละกันนะท่านผู้ชม มาครับก็ปล่อยออกมาเลยครับวิ่ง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 มาครับปึ๊บ buff skill สองทันทีนะเห็นปะมันจะเป็นตัว วันคิรีนะนี่ฟาดไปหนึ่งทีโอ้โหแตกเลยนะครับผมแต่แตกใกล้ๆนะสมุนนี่ตายไวอยู่นะครับผมนี่ครับผมตีธรรมดาไปส่วน skill หนึ่งมันจะเป็น skill damage นะค่อนข้างเบานะยี่สิบสี่เท่าแต่ส่วนการแทงออกมานี่ก็รู้สึกว่าจะยืนรับ damage ได้นานอยู่นะเพราะว่ามันมี skill สองที่สามารถ เพิ่มการป้องกันกายและป้องกันเวทได้โอ้แต่ก็ตายเลยนะครับผมไปแล้วปล่อยมาเช็คเท่าออกมาตัวดูดิวิ่งตึบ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 มาครับผม buff ปั๊บ buff ถึงกันด้วยมาตีเนี่ย stun โอ้โห เฮ้ยไอ้นี่แย่งซีนแล้วเนี่ยไอ้นี่แย่งซีนครับไอ้ตัวเนี่ยที่ขี่ม้ามานะเออ stun skill สอง stun ชะงักสี่วินะแต่เรามาดูที่ลิโป้นี่ครับผมฟาดไปหนึ่งทีตีธรรมดาครับตอนนี้คือโอ้โหอะไรครับเนี่ยเริ่มใหม่ครับเดี๋ยวไปกันต่อนะไปอีกทีหนึ่งแล้วกันมาดู skill ของมันกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วจะเอาไปลองในลีกตำนานเนี่ยใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันนะครับ ใช้ได้หรือเปล่านะนี่แทงธาตุน้ำนะมันเสียดายที่มันเป็นธาตุน้ำนะคนมาครับผมขี่ม้าฟาดไปหนึ่งทีครับก็ skill แคบๆครับ skill หนึ่ง skill แคบๆเลยนะตีแบบ ตีแค่ตัวต่อหน้านะข้างหน้าเท่านั้นเองนะครับผมท่านผู้ชม เนี่ยเห็นป่ะมันก็ตีธรรมดาตีธรรมดาเนี่ยแล้วก็ฟาดปั๊บนี่ครับผมตีแค่ตรงหน้านะ damage เอ่อยี่สิบสี่เท่านะโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหเหมือนมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ skill สองมันเนี่ยมัน buff ให้ตัวเองได้ยืนได้นานนิดนึงนะครับสำหรับลีโป้นะครับออกออกออกก่อนออกก่อนออกก่อนมา เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับลิโป้ไปครับ มาครับลิโป้เดินมาเลยนะผมปล่อยเลยทันทีนะครับผมเดินมาเดินมาเดินมาเดินยาวมาถึง buff ปั๊บ skill สอง เสร็จแล้วก็ตีธรรมดาครับ skill หนึ่งก็ค่อนข้างจะออกยากนะทั้งๆที่มันมีอัตราการออก skill มาด้วยอยู่แล้วนะฮะนี่ครับเป็น skill buff tank buff tank แต่เชื่อว่านะครับผมถ้าเกิดเนี่ยตีปั๊บ เข้าจังหวะมันก็แรงอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมายืนชนกับเจ้าอดัมก็รับรองครับไปหวั่นแน่นอนนะสำหรับลิโป้นะครับผมไปเดี๋ยวเราลองเอาไป พี วี พี กันดูนะท่านผู้ชม มันจะไหวหรือเปล่านะการ พี วี พี นะครับผม ลิโป้ของเรา <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันดูกันหน่อยกันแล้วกันนะว่า ไปเจอทีมแบบตึงๆในตำนานเนี่ยเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่าโอ้โห คนนี้ก็โหดนะครับผมเดี๋ยวขอไปลองเล่นเลยแล้วกันนะครับผมว่าเจ้าตัวลิโป้เนี่ยจะไหวหรือเปล่าท่านผู้ชมนะแพ้ชนะก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับผมก็ผมคิดว่าน่าจะไม่รอดนะสำหรับการเอาลิโป้ลงมาเล่นนะครับผมไป ลองดูกันสักหนึ่งเกมหน่อยกันแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมครับมาไหวหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ลิโป้ของเราก็ยังไม่ตายนะตอนนี้ยังยืนอยู่นะเพราะว่าทางฝั่งตรงข้ามเหมือนเขาจะไม่ได้ใส่อดัมมาหรือเปล่าครับท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคนะถ้าเกิดเขาไม่ใส่อดัมมาก็อยู่ที่ว่าเราจะชนะเขาได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผม นะมาดูกันครับนี่ครับลิโป้ลิโป้ก็ยังไม่ตายนะแต่ตอนนี้โดนพัดมาแล้วฮะจังหวะนี้ถ้าเกิดเขาพัดมานะท่านผู้ชมสำหรับอ่า trick เล็กๆน้อยๆอย่าเพิ่งไปพัดกลับนะรอดูสถานการณ์ก่อนนะฮะว่าเราจะดันกลับได้หรือเปล่าเพราะว่า damage ของตัวบาวล็อกเนี่ยมันจะกองอยู่ทางฝั่งป้อมเรานะเห็นปะลิโป้ก็ยังไปได้อยู่นะถ้าเกิดมีทีมดีๆนะครับผมเอามาเล่นได้นิดหน่อยนะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะถ้าเกิดทีมไหนไม่ใส่เจ้าตัว อาดัมไว้ผมว่าก็น่าจะเอามาเล่นได้นะผมว่า มันค่อนข้างจะแพ้ทางอดัมนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแพ้ทางธาตุกันนะแต่ถ้าเกิดเอามายืนแบบเนี่ยเห็นปะก็พอได้นะถ้าเกิดก่อทีมกันได้นะครับผมสำหรับริโป้โอ้โหครับผมชนะไปแบบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมก็โอเคครับผมก็ขนนกของลุงหมดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่นะผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับลิโป้นะเอามาเล่นในลีกตำนานขำๆมาพอได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเอามาเล่นจริงจังแบบหวังติด top สูงๆเนี่ยผมว่ายากมากนะสำหรับลิโป้เพราะว่าบน top top ของตำนานเนี่ยเขาจะมีตัวอดัมอยู่นะครับผมเพราะว่าลิโป้เนี่ยมันจะแพ้ทางอดัมมากๆเลยนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับเต็มสิบผมให้สักประมาณหกกันแล้วกันนะสำหรับลิโป้นะใช้งานลีกตำนานนะครับผมแต่ถ้าเกิดลีกอื่นนี่ก็พอได้อยู่นะครับผมพอไปวัดไปวาได้นะท่านผู้ชมครับโอเคครับผมก็เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย